สวัสดีครับแหมนะครับอันนี้เรามาดูต้นไม้แต่ว่าไม่ใช่ต้นไม้ที่จะพามาดูวันนี้นะครับวันนี้เรามีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับต้นไม้ที่กำลังเป็นกระแสกันนะครับโดยเฉพาะอะไรที่เป็นเรื่องด่างๆนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับวันนี้ก็เลยพาคุณมาอีกที่หนึ่งในจังหวัดบุรีรัมย์นะครับมาพบกับ คนที่ชอบเลี้ยงต้นไม้แนวนี้นะครับว่าเขามีวิธีการเลี้ยงยังไงแล้วก็มีวิธีการดูแลรักษายังไงนะครับมีความน่าสนใจมากไปดูกันครับว่าจะมีอะไรให้คุณได้ดูในคลิปนี้บ้างครับติดตามกันไปครับ ครับผมอันนี้เนี่ยด่างครับอันนี้ก็ด่างแต่ไปก่อนไปต้น แพงๆมาดูต้นแบบยังราคาได้ก่อนนะครับแต่ตอนนี้ผมอยู่กับนี่ครับคนนี้เลยนะฮะพี่บอยนะครับ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับเฮียสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่บอย
ครับ
นะต้นนี้ต้นอะไรครับ
ตัวนี้เป็นต้นไม้เป็นพุทธครับ
ครับ
พุทธรักษา
พุทธรักษา
ถ้าชื่อก็ Canna indica
อืม
ก็คือเขาจะเป็นพุทธด่างดอกสีแดงเนาะ
ครับ ครับอันนี้ตอนนี้ราคายังไงฮะตัวนี้
ตัวนี้ถ้าไซส์นี้ก็อยู่ 25,000 เป็นไซส์ rate ต่ำสุด
ต่ำสุดนะครับตอนนี้
ใบสองใบอะไรเงี้ย ถ้าขึ้นฟอร์มใหญ่ก็ติดลูกสองลูกนี่ก็ขึ้นหลักแสนละ
ครับอันนี้เลี้ยงยากไหมครับ
ครับ ตัวนี้ก็เป็นพุทธธรรมดานี่แหละครับเลี้ยงธรรมดาไม่มีอะไรมาก
ครับ ครับผมเทคนิคการเลี้ยงพุทธแบบนี้มีอะไรพิเศษไหมครับ
ครับ ตัวนี้ผมส่วนใหญ่ผมใช้ขี้วัวนะเพราะว่า ตระกูลพวกนี้เขาจะ ถ้าขี้วัวมันจะเร่งการแตกหน่อเนาะคือเราขายหน่อ
อืม อืม
เราปลูกขายหน่อแล้วก็ใบมันก็จะสวยสวยในตัวครับมันก็จะ
ครับ
เนี่ยมันก็จะ เนี่ย
สวยงาม
แต่ถ้าเกิดว่าที่มันเป็นด่างก็คือว่ามันไม่ค่อยสู้แสงเนาะ
อือฮึ
การที่มันเป็นสนิมอย่างเงี้ยเป็นใบแห้งเงี้ยมันก็ธรรมชาติของเขาเป็นอย่างนี้แหละ
อือฮึ
นะครับถ้าอยากให้ มันสวยอย่างเงี้ยก็คือบางคนก็จะใช้สแลม 70% พรางแสง
อ๋อครับผมแต่ต้องมีแสงด้วย
ใช่
ครับผม
เพราะแสงจะช่วยในการแตกหน่อนะครับ
อือฮึ
เพิ่มอีกตัวหนึ่ง
ครับ
เนาะ
อันนี้แหละฮะ
ตัวนี้ออดิบ
ออดิบ
โคโลคาเซีย
ครับ
เนาะ โคโลคาเซีย
มันตระกูลอะไรครับพวกนี้
ตัวนี้ก็คือต้นทูนบ้านเราต้นกันกินได้นะครับ
อืม ครับ
ไว้แกงส้มได้เนี่ย
กระดาษไหมฮะ
แล้วต้อง
เขาเรียก ไม่
บ้านต้นทูนนะ
บ้านต้นคูณใช่ไหมครับ
ต้นทูนหรือออดิบ
ครับ
ภาคใต้ออดิบ
กินได้ด้วย
นะครับ กินได้ด้วยครับ
แต่พิเศษคือที่กินไม่ได้เพราะว่าด่างเก็บไว้ขาย
มันด่าง ครับ
นะครับจะราคาดีก็วิธีการเลี้ยงก็ไม่ยากเหมือนกัน
เหมือนกันหมดพวกพืชพวกนี้มันเป็นพืชทั่วๆไปมันไม่ได้แค่มันด่างเฉยๆเนาะ
ครับ อืมครับผมอ่ะไปดูอย่างอื่นดีกว่ามาที่นี่มันมีเรื่องราวที่น่าสนใจครับอันนี้เหมือนกันไหมฮะ
ครับ ตัวนี้เป็นกระดาษครับ
กระดาษ
นี้กระดาษด่างขาว
อ่ะฮะกำลังมา
ใช่ตัวนี้ก็มันก็จะ half half หน่อย
ครับ
ครับ half ด้วยด่างด้วย
ครับราคากำลังไหล
ก็หลัก พันหลักหมื่นนะครับแล้วแต่ความสวยงามแล้วแต่ฟอร์มแล้วแต่ไซส์
อืม ครับผม
นะครับ
ครับอันนี้ก็กระดาษนะครับ
ตัวนี้ ครับ
อ่ะเดี๋ยวมีตรงไหนที่แบบมาแอบด้อมๆมองๆนะครับไปตรงนู้นดีกว่าครับ
ไปตรงไหน
ไปตรงนู้นดีกว่าผมเห็นอะไรแบบแดงๆน่าสนใจมากนะครับนู่นครับกล้องดูนู่น
ได้ ไป
อ่ะไปดูกันดีกว่า อันนี้พันธุ์อะไรครับต้นนี้
โอ้ยตัวนี้หอมท้องครับ
หอมทองครับโอ้โหหอมทองจริงๆราคาก็
หอมทอง ก
ยังโอเคอยู่นะครับผม
็แรงอยู่นะก็หวีละ120 80 70 50แต่ผมขายอยู่หวี50ตอนนี้
ครับผม ครับผม ครับแต่ว่าสู้วันนี้ไม่ได้ครับ
ครับ อะไร
<laughs> นี่ครับ อันนี้หอมทองนี่หอมแดงนะ
เอาชอบไม่ชอบหอมทองเหรอ
หอมอันนี้ดีกว่าครับอันนี้ต้นเล็กๆนะฮะโอ้
อันน้องกิน หอมนี่นะ โอ้ตัวนี้เป็นสยามรูบี้
สยามรูบี้หรือว่า
แดงอินโด
ภาษา
คนอินโดเรียกสยามรูบี้แต่คนไทยเรียก
บ้านๆคือ แดงอินโด
แดงอินโด
ทำไมเขาเรียกแดงอินโดฮะรู้ไหมฮะ
ไม่รู้ มันส่วนใหญ่มันมาเขาว่ามันมาจากอินโดเนาะ
อ๋อ
แล้วก็มันก็เป็นสีแดง
ครับผม
ครับ
ตัวนี้นี่แหละกำลังมาแรง
เอาแรงไหม
ครับแรงครับต้น
ผมก็ปลูกเล่นๆนะ
ปลูกเล่นๆใช่ไหมฮะ
นั่นแหละ
ตอนนี้ได้ข่าวว่าราคาไม่กี่บาท
ก็ เห็นเขาขายอยู่ก็แรงอยู่นะ
6 หลัก
ครับหกหลัก
นะครับผมตอนนี้ก็ต้นขนาดนี้ก็ผมว่าน่าจะมี
ตัวนี้มันที่
สักสองกว่าๆใช่ไหมครับ
ได้อยู่ ตัวนี้ที่เด็ดของเขาคือต้นเตี้ย
ครับ
เนาะต้นเตี้ยออกหน่อไว
อือฮึ
หลักการขายทำพันธุ์ขายนะเอาหน่อน่ะก็คืออะไรที่มันออกไวเขาก็จะมาทำเป็นมันมีราคาเนาะ
ครับ อืมครับผม
ออกไวครับ
อันนี้แดงอินโดนะครับผมการดูแลยากไหมครับ
ครับเดี๋ยวดู ตัวนี้ยากอยู่เพราะว่ามันเป็นค่อนข้างลำต้นเขาจะเล็ก
อือฮึ
เนี่ยลำต้นเขาจะเล็กดังนั้นทำให้มันต้องดาม
อ๋อครับผม
ซึ่งจะต่างจากกล้วยอื่นเขาจะดามค้ำแค่ตอนเนี่ยถ้ากล้วยหอมทองก็จะค้ำตอนติดลูกแต่ต้นนี้ต้องค้ำตั้งแต่
ครับ อืม ตั้งแต่เล็ก
ใช่ตั้งแต่เล็กเลย
ครับผมต้นขนาดนี้ก็ราคาก็หลายตังค์นะครับผมอันนี้มาก็การเลี้ยงดูเลี้ยงยังไงมีเทคนิคพิเศษอะไรในการ
ผมปลูกเหมือนทุเรียน
อืม
เพราะว่า มันต้องกันน้ำท่วมเนาะแล้วก็เวลาเรางัดเอาหน่อเนี่ย
อืม
เราก็จะคุ้ยเอาเลยเนี่ยเราก็จะคุ้ยเอาเลย
ครับ อืม
แค่นี้เองทักษะว่าไม่มีอะไร
ก็คือยกกระโดงขึ้นมา
ยกเป็นกระทะคว่ำ
เหมือนเขาเรียก เอากระทะคว่ำนะครับเพื่อให้มีน้ำแต่ว่าน้ำไม่ขัง
แล้วก็ ใช่ มาไม่ขังเราก็ไม่ต้องไปขุด
อืม
ก็คือเอาท่อนกล้วยไปวางบนดินไว้
อืม
แล้วก็หาอะไรโปะ
ครับผม
แล้วเวลาเราคุ้ยหน่อเราก็คุ้ยเอาเลยอย่างนี้
คุยง่ายๆที่สำคัญน้ำไม่ขังรากไม่เน่า
ไม่ขังด้วยแต่เราต้องดูแลให้มันถึงก็คือเรื่องน้ำ
ครับผม ครับผม
นะแค่นั้นเอง
อืม
มันก็คือกล้วยชนิดหนึ่งนะครับ
แล้วเขาชอบแสงไหมฮะแบบนี้
แสงตัวนี้ชอบมากเลย
อืม
ครับ
ที่ไปปลูกกลางแจ้งก็ดี
ก็ดี
แต่ว่าจริงๆนะในทีนี้อย่าไปปลูกกลางแจ้งเพราะว่ามันมีโอกาสหาย
แต่ ผมจำลอง จินตนาการแบบเหมือนในป่าเนาะ
อือฮึ
ก็คือบริบทมันก็จะประมาณนี้ความชื้นประมาณนี้อะไรเงี้ยก็มี
อืม ครับ
แดดบ้างแสงบ้าง
ครับผม
มันจะเลี้ยงง่ายกว่า
ครับผม
มันจะเลี้ยงง่ายกว่า
คือจริงๆไปคือถ้ามีสวนใหญ่ๆแนะนำไปปลูกกลางแจ้งได้
ครับ ใช่
แต่ว่าก็ต้องปิดปกปิดมิดชิดหน่อยไม่งั้นก็มีโอกาสหาย
อ๋อก็ต้องติดกล้องนะครับกล้องวงจรปิดแล้วก็มีรั้วรอบขอบชิด
<chuckles> อะฮะ ครับ
แล้วก็มียามผมมียามอยู่นั่นนอนอยู่นั่นนะครับตัวหนึ่ง
อ้าวบางแก้วหนึ่งตัว
ครับ
โอเคไปดูต้นใกล้ๆกันนะครับทางนู้น
ครับ
ก็น่าสนใจอันนี้ไม่แพ้กันนะครับ อันนี้เหมือนกัน อันนี้พันธุ์เดียวกันไหมครับ
ตัวนี้ก็พันธุ์เดียวกันอันนี้พี่สองต้นนี้พี่เขาฝากเลี้ยงนะครับ
อืมครับผม
ก็อันนี้ก็แดงตัวหนึ่งแต่ต้นนี้จะมาแพงหน่อย
ครับ
ตอนนี้2 กว่าครับ
อือฮึ
ก็มา ผมต้องทำการผ่าตัดโคนนะครับก็คือเอาส่วนที่เน่าออกเกือบหมดเลยนะเหลืออยู่ไม่นิดเดียว
อืม อืม ครับ
ไม่น่าเชื่อว่ามันก็จะรอดนะครับแต่มันก็รอดแล้วแหละเพราะว่า
อืม ครับผม
ใบใหม่หลังจากที่เราผ่าเนี่ยนี่คือใบแรก
อ๋อ ใบแทงขึ้นมาสวยงามมาก
ครับตอน 250,000เนี่ยมันได้1 2 3ใบนี้
อืม
อันนี้เพิ่งได้มา
ครับผมสวยสวยนะฮะมา
ครับ สวยครับลายนี่ลายสวยเลย
ครับผมกำลังงาม
ครับ
ครับผม
ยิ่งถ้าใต้ใบยิ่งจำมาก
อืมดูเนี่ยครับ อันนี้คือความสวยของเขานะฮะว่ามันเป็นเสน่ห์
ครับนี่แหละคือแดงอินโด ครับ
แต่
นี่เห็น
เรียกแดงอินโดแต่อะไรอินโดเรียก
นี่เรียกสยามรูบี้
<laughs> อ่าฮะ
<laughs> อะไรของมัน
ครับ
นี่แหละก็ต้องค้ำแหละ
ครับผม
คือเขาจะโยกนะครับลำต้นเขาจะเล็กอย่างนี้แหละเดี๋ยวก็จะมีหน่อมาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
อือฮึ
ครับ หน่อมาก็เงินมา
โอเค ครับผม
เงินงอก
ครับผมกี่เดือนน่าจะเนาะ
เนาะ หลักๆก็มี4 เดือนเนาะ 4 เดือนโดยประมาณ
ครับผม เห็นว่ามีเทคนิคในการเลี้ยงกล้วยด้วยว่าทำยังไงให้มันหน่อขึ้น
อ๋อหน่อขึ้นคือ หลักการหน่อก็คือ1แสงแดดเนาะที่อย่างว่าแหละ2 ใช้ขี้วัวเนี่ยจะเป็นขี้วัวหมัก
ครับ
นะครับเนี่ยเป็นขี้วัวแบบเนี้ย
อือฮึ
หมักจนเป็นเหมือนดินเนี่ย
อืม
มันก็คือดินก็คือถ้าตามหลักวิทยาศาสตร์ก็คือฮิวมัส
อือฮึ
มันพร้อมที่จะ ย่อยสลายแล้วก็ชอนชัย
ครับผม
นี่คือการยกโคก
อืม
ถ้าเราอยากได้หน่อเราก็แค่คุยไหมมันง่ายไหม
อาง่ายง่ายไม่ต้องขุดลงข้างล่าง
มันง่าย ไม่ต้องขุด
อะฮะ
ก็ง่ายเลยก็ใช้คัตเตอร์เฉือนออกเลย
อ๋อนี่เป็นแค่แกลบดำไหมครับ
ครับอันนี้ก็แกลบดำแกลบดำก็คือทำให้เขา
อืม
มีความพรุนสูงเพราะว่ากล้วยเขาจะมีระบบรากผิวดิน
อืม ครับ
เขาจะไม่ ไปแทงลึกลงลึก
ครับ
สังเกตดูเนี่ยถ้าคุยทางเนี้ยหน่อกล้วยเนี่ยก็จะมาแย่งแล้วนะ
อือฮึ
เนี่ยก็จะพยายาม นี่อันนี้มีหน่ออะไรไหมเขาก็จะมาตามความชื้นแบบนี้
อืม ครับแทงมาเลย
นี่ ครับแต่อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้คือหอมทองนะ
ครับ
ถ้าเป็นตัวนี้ผมว่าหลายบาทแล้วเนี่ย
<chuckles> เป็นหมื่นไหมตอนนี้
<laughs> น่าจะได้อยู่ครับ
ถ้าแค่เนี้ย <chuckles> ครับผมอันนี้ก็เทคนิคการก็คือไม่ต้องผสมดินไม่ต้องอะไรมากนะครับมีแกลบดำกับขี้วัว
เนาะ ครับ ครับขี้วัว
ขี้วัวหมัก
แล้วอีกอย่างหนึ่งผมจริงๆผมใส่ไอ้ตัวแกลบไอ้ตัวถ่านด้วย
ครับ
หรือว่าภาษาเกษตรเรียกไบโอชานะครับเนี่ย
อ๋อ ครับผม
ตัวนี้จะเป็นวัสดุปลูกที่ดีที่สุดนะครับ เนี่ยก็คือเขาจะมีรูพรุน
อือฮึ
แล้วเขาจะเป็น ธาตุที่ final แล้วก็คือเขาเผาจะเป็นคาร์บอนแล้วอ่ะ
ครับ ครับผม
มันจะไม่ค่อยย่อยสลาย
อะฮะ
มันก็จะมีทั้งโพรงอากาศซึมซับทั้งจุลินทรีย์ทั้งน้ำไปในตัว
อืม ครับผม
นี่ครับผมก็จะรองพื้นพวกนี้ไว้ด้วย
ได้ถ่านมาต้องมาทำอะไรก่อนไหมครับมาหรือว่าเอาถ่านมาใส่เลยหรือว่าต้องไปแช่น้ำ
อ๋อ ก็ผมจะแช่เอาขี้เถ้าออกก่อน
อะฮะเขาเรียกเอาสารข้างในถ่านออกก่อน
นะครับ ใช่เพราะว่าเดี๋ยวมันมาเจอกับแกลบดำนี่ก็คือเถ้าใช่ไหม
ครับ
มันก็จะเยอะเกินนะ
ครับผม อืมแค่นี้เขาก็ดูแล
ประมาณนี้แหละ ครับ
ได้สวยงามนะครับผม
นั่นแหละ
อันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งมาต้นทางนี้ก็เป็นไฮไลท์เหมือนกันนะครับ
โอ้ตัวนี้ถ้าเป็นพวกผู้สาวชอบเด้
ครับผมอันนี้กำลังมาอันนี้มาก่อนแดงนะครับแต่อันนี้มาแบบ
ตัวนี้เป็น อมตะแล้วเพราะว่าเขามีความตัวนี้ฟลอริดาเนาะ
ครับผม ครับฟลอริดาด่างใช่ไหมฮะ
ฟลอริดาด่าง
ครับผม
ครับตัวนี้ก็รับเลี้ยงครับ
ครับผม
ครับ
อันนี้ตอนนี้ต้นประมาณเท่าไหร่ครับ
โอ้ตัวนี้น่าจะแสนอัพไปแหละเพราะว่ามันยังไม่ได้ถูกงัดหน่อเลย
ครับผม
นี่คือ
ต่างกันไหมฮะการเลี้ยง
เหมือนกันหมดเลย
เหมือนกันหมดเลย
ไม่กล้วยก็คือกล้วยก็คือกล้วยน้ำว้ากล้วยอะไรนี่แหละแค่แต่ว่ามันสวย
อืม ครับผม ครับผม
มันเป็นพืชที่อยู่กับความสวยงามอะครับ
ครับมันไม่เหมือนอันอื่น
มันเหมือนอัญมณีอะ
ครับผม
เหมือนเพชรเหมือนพลอยอะ
แปลว่าอันนี้คือปลูกไปห่อข้าวต้ม
ก็ได้นะ ปลูกก็ได้นะได้
<laughs> ครับผมก็น่าสนใจนะครับอันนี้ก็เทคนิคการเลี้ยงไม่ยากอันนี้ไม่ต้องยกกระโดงใช่ไหมฮะ
เนาะ ตัวนี้สวยครับตัวนี้ผม จริงๆจริงๆก็ควรยกแต่ว่า ตัวเนี้ยมัน คือลักษณะเขาเนี่ยนิสัยของเขาก็คือกล้วยเล็บมือนาง
อืม
ผมก็เลยมองว่าผมก็เลี้ยงกล้วยเล็บมือนางเหมือนกันอยู่ต้นนู้นอ่ะหลายต้นอยู่ผมศึกษาพฤติกรรมของเล็บมือนางแล้วเนี่ย
ครับผม อืม
ไม่ต้องเพราะว่าหน่อเขาจะไม่มาไวเหมือนในตัวนั้น
อืมครับผมมาจะมาช้า
นั่นแหละ แล้วหน่อเขาจะใหญ่
อือฮึ
ครับ แดงอินโดหน่อเขาจะเล็ก
อืม
มันทำให้การคุยหรืออะไรเนี่ยมันค่อนข้างที่จะทำยาก
อือฮึ
แต่อันเนี้ยหน่อมันจะหน่อใหญ่เลย
ครับผม
เราก็จะเฉือนง่าย
อื
ก็เลยปลูกแบบนี้
ม ใช้วิธีแบบดั้งเดิม
ครับแบบดั้งเดิมแต่ข้างล่างเนี่ยปรุงดินเด้
ครับผม ครับ
ข้างล่างเนี่ยปรุงเหมือนอันนี้เลยนะ
ยังไงฮะ ปรุงอ๋อเหมือนกันเลย
เหมือนกันเลย
ครับผม
ครับ ก็คือก็จะคุยได้เลยเหมือนกันเนี่ยเห็นไหมแต่แค่ว่าไม่ยกกระโดงเฉยๆ
ครับผม อ๋อ
ครับเนี่ยก็คุยได้เหมือนกัน
ครับผม
เนี่ยทำเหมือนกันหมดนะครับ
เอาง่ายๆเวลาขุดจะได้ง่าย
เนี่ย ก็ขุดเอาหน่อก็ง่ายเหมือนกัน
ครับผม
นะครับตัวนี้
ครับผม
เพราะว่า จริงๆแล้วอีกอย่างหนึ่งคือตอนต้นที่ได้มาเนี่ยมันแข็งแรงแล้วปลูกแบบนี้ผมเลยชัวร์
ครับผม อืม
แต่ต้นพวกนี้มันเป็นต้นที่ผมเหมือนคนป่วยอ่ะ
อ่ะฮะ
ต้องฟูมฟักนอนให้น้ำเกลือน่ะแล้วเอามาลง
อือฮึ เหมือนต้องปรับสภาพเขา
ผมก็เลย เอาแบบนั้นดีกว่าไปมัน safe กว่าเขาเรียก
ครับผม
safety factor เนาะ นั่นแหละ
อืมครับผมอ่ะโอเคอันนี้ก็น่าสนใจส่วนอันอื่นก็มีเหมือนกัน
ก็มีนะนี่ตานีครับ
ตอนนี้
ตอนนี้แต่ว่านี่ด่างน้อยหน่อย
ด่าง
ก็เอามาลุ้น
มีนิดนึง
ครับนิดนึง
มีนิดนึง อันนี้ด่างเหมือนกันนะครับอันนี้เป็น
โอ้ยตัวนี้เป็นอีกอันนี้ด่างเหลืองตัวนี้ก็พุทธเหมือนกันนะครับ
ครับ
ชื่อคือที่เลี้ยงนี่เขาชื่อเขาเป็นมงคล
ครับผม
เพราะเราชาวพุทธเนาะ
อืม
พุทธรักษาด้วยโอ้โหคนมีติดบ้านไว้เลย
ครับ ครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็มันก็ด่างสวยนะ
ครับผม
เนี่ยสวย อีกอันนี้อีกตัวหนึ่งนี่ด่างแดง
ครับ
นะครับนี่ก็หน่อกำลังมาเนี่ย
อืมแทงกำลังสวย
นะครับ นี่ก็หลายตังค์
ครับ
บางคนก็เปิดไป 2-3 หมื่นนะ
อืม
ตัวนี้นะ ตัว
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอีก แบบหนึ่งที่คนก็เลี้ยงแบบเลี้ยงง่ายๆ
ครับ
ครับผมก็คือเลี้ยงแบบที่แบบเลี้ยง ในบ้านในอะไรได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นตระกูลอะไรฮะ
ไซโคเนียมครับ
ไซโคเนียม
บางคนก็เรียกออมบางคนก็เรียกเงินไหล
อ่าฮะ
เนาะ
ครับ
ตัวนี้ อันนี้เนี่ยอย่างออมเนี่ยออมเงินแคระ ตัวนี้ T25 ในตำนานตัวนี้หายากมาก
ครับ
นะครับส่วนตัวนี้เป็น Tree King เนาะ
ครับ
Tree King
ครับ
ก็ ตัวนี้ก็ เลี้ยงสนุกสวยครับ
ครับ
คือเขาจะออกมาแบบเป็นเหมือนไอเนี่ย ลายของตุ๊กแกลายจระเข้
ลายสวยงาม
เนี่ยเขาจะออกลายจระเข้แบบนี้เป็นใบอย่างนี้นะครับ
ครับผม ตัวนี้ก็คล้ายกันวิธีการเลี้ยงพวกนี้ครับ
ตัวนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้กากมะพร้าวเลี้ยงเนาะ
อือฮึ
กากมะพร้าวแล้วก็ใช้ ผมจะใช้ปุ๋ยไอเนี่ยออสโมโคส
ครับ
นะครับ ตัวนี้ก็จะ แล้วก็แกลบดำแล้วก็ใช้ขี้วัวอีกนั่นแหละ
ครับผม
เพราะว่าเราเป็นลูกชาวนาแล้วเราเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเราก็จะใช้วัตถุดิบที่เรามีในการเลี้ยงมันก็จะง่าย
อือฮึ ครับผม
นี่ตั้งแม่ได้นี่อันนี้ก็จะหลัก
อันนี้
2-3 พันตัวนี้
เริ่มแพงแล้ว
ครับ
คือเกษตรกรจริงๆในบ้านเราพวกนี้สามารถทำเงินได้นะ
ได้ครับได้ใช่
ใช่ไหมครับเพราะว่าหลักการเลี้ยงก็คือเกษตรกรบ้านเรา
เก่งอยู่แล้ว
ชาวบ้านรู้อยู่แล้ว
ใช่
บางทีเขาแยกหัวแยกหน่อง่ายๆอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ครับผมอันนี้ก็เป็น อีกพืชหนึ่งที่สามารถสร้างมูลค่าได้ครับผมวิธีการเลี้ยงไม่ยากเลย
ครับ ก็ถ้าไปอยู่ฝั่งนู้นก็คือส่วนที่เป็นที่ไว้ขายนะครับ
อ่าฮะ
เป็นส่วนที่เราแยกมาเนี่ย
อืมอันนี้สวยเลยชมพู
ครับนี่คือยกยอดนี่อย่างอันนี้เป็น Pink Spot
ครับ
อันนี้เป็น pink ธรรมดาเนาะอย่างตัวนี้เป็นอีพิก้างปลา
อือฮึ
อันนี้ก็1,000แล้วเนี่ย2ใบนี้
อีพี่ก็กำลังมาใช่ไหมครับนะครับ
มาเลยครับ นี่อีพีขาว
ครับ
เนาะ
ก็กำลังมา
เนี่ย ตัวนี้เป็นตอนนั้นซื้อของขวัญวันเกิดให้ตัวเอง
ครับ
ก็ซื้อมา500 ก็นี้ก็ได้คืนละ1,000
ครับตอนนี้ ครับ
ก็ได้กำไรแล้ว
ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างอันนี้ก็เลี้ยงเหมือนกันเลยไม่ยาก
ครับ เลี้ยงเหมือนกันแหละว่าเวลาเราตัดเนี่ยผมจะอบโอ่งเนี่ยอย่างเนี้ยโอ่ง
อ่าฮะวิธีการง่าย
เนี่ยก็คือกลายเป็น ฟิโล อบโอ่งก็คือเราก็จะยกยอดมาเนี่ยก็จะมีรากติดมาอย่างเงี้ย
ๆอืม
แล้วก็ใส่ดินปลูกแล้วเราจะใช้ตัวแก้วอเมซอนนะครับ ที่เรากินนี่แหละ
อือฮึ
มาทำเพราะว่ามันส่งขนส่งง่ายแก้วกาแฟแล้วนี่แหละ
ก็ อบคือต้องปิดนะฮะคือวิธีการง่ายๆคือบางคนแบบ
ไม่ต้องปิดครับ กันแค่ลม
อืม
แล้วก็กันแค่ลมรดน้ำให้ชุ่มแล้วก็วางไว้ในนี้
อ๋อ
แค่นี้เองก็จบละ
ครับผม
ไม่ต้องอะไรมากมาย
คือไม่ต้องไปเข้าห้องบ่มหรือว่าบ่ม
ไม่ต้องเอาง่ายๆบ้านๆ
ครับผมใช้โอ่งเลยนะครับ
ครับ คือเทคนิคการคายน้ำลดการคายน้ำก็คือลม
อ่าฮะ
มันเป่าไม่โดนใช่ไหมก็แค่นี้เอง
อ่าฮะ อ๋อพอลมไม่เป่าปุ๊บคายน้ำมามันก็อยู่ใน
ครับ ครับเราก็อยู่ในนี้แหละหรือถ้าเรายังมีเราจะอบแบบเป็นการธุรกิจจริงแล้วก็ใช้พวกถุงพลาสติกใสๆอ่ะ
คงที่ ครอบอีกทีก็ได้อือฮึ
ครอบ นั่นเอง นะ
อ๋อโอเค
อันนี้เทคนิคง่ายๆบ้านๆเนาะ
ครับผมครับ อือฮึ อันนี้
อันนี้ฟลอริดาครับ
ครับก็กำลัง
นี่แหละของเสียนบเนี่ย
ครับอันนี้นะฮะ
อันนี้ก็ออมเงิน
ครับผม
นี่ตัวนี้จริงๆผมตั้งใจจะเก็บให้มันครบ77ซีรีส์นะ
ครับ
คือสายออมเนี่ยเขาจะมีอยู่77ตัว
ครับ
ผมจะไล่เก็บให้เกือบให้ครบ
อืม
ก็เป็นของคอลเลคชัน
ครับ
แล้วก็ ขายได้ด้วยแบ่งปันด้วยอะไรเงี้ยหลายอย่าง
ครับผม อื้อฮือวันนี้มีออมชมพู
ครับ ตัวนี้จะเป็นฟาร์มพ่อแม่พันธุ์ละ
ครับผม ครับ
ตัวนี้คือพ่อแม่พันธุ์คือ ก็จะเอาทุกตัวที่ผมมีเนี่ยมาไว้อยู่ตรงนี้เพราะว่าจริงๆมันเกิดจากการสังเกตว่าไว้ต้นไหนต้นไม้งาม
ครับ อือฮึ อืม
มันก็คือช่วงแสง ที่เขาชอบ
อือฮึ
นะครับก็เลยตรงนี้แหละ แล้วก็ตอนแรกปลูกเลี้ยงในกระถางบางคนบอกว่าเฮ้ยปลูกลงดิน ผมก็มีอยู่ในกระถางเราไม่ต้องไปนั่นเราก็ใช้ตัวดินเนี่ยเสริมกระถางไปเพราะว่ายังไงรากเขาออก
อือฮึ อืม ก็ลง
รากเขาลงอยู่แล้ว
ครับผม
นั่นแหละ
เป็นแม่ได้เลยนะครับ
ครับ นะตอนนี้พวกนี้ทีคิงเนี่ยสวยมากเนี่ยไป อันนี้คือเข้าพิมพ์แล้วเนี่ย
อือฮึ
พิมพ์นิยมเลย
มีเทคนิคการแยกมีอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ก็ใช้ใบมีดโกน
ครับ
แล้วก็ เดี๋ยวมาดูเทคนิคแยกเนาะเดี๋ยวนายกได้วะ อันนี้ก็ได้นี่ คือถ้าเทคนิคการทำเชิงธุรกิจในการแยกขายเนี่ยเราจะแยกประมาณ 2-3 ใบ ก็คือ1ใบ2ใบแล้ว1หลอดเนี่ยกำลังสวยคือ พอเรา เสียบตัดเสียบยอดแล้วอบแล้วเนี่ยเขาจะเดินเลือดลากเดินมาเขาจะออกมา3ใบพอดี3 ใบมันจะเป็นมันเขาเรียกว่ามันได้ทรง
อืม อืม
มันเราก็จะตัดใต้นี้ครับใต้รากเนี่ย ตัดตรงนี้เฉือนออกมาเลย
ใช้ใบมีดเลยใช่ไหมครับ
ครับใช้ใบมีดโกน เฉือนตรงนี้เลย นะครับ
ต้อง
ตรงนี้แอโร่ตรงนี้ไซโกเนียมแอโร่
เสร็จแล้วก็ปักลงหรือว่ามีเทคนิคพิเศษอะไรอีกไหมฮะ
ไม่มีอะไรเลยก็คือก็
ครับ
เอากระถางมาแล้วก็ กดลงให้แน่น
ครับ
จริงๆไม่ต้องอบก็ได้เนี่ยพวกนี้ไม่ต้องอบเลยนะฮะ
ครับ
พวกนี้ไม่ได้อบเลย
ครับผมคือแบบนี้ก็คือเข้ามาปุ๊บวาง
แต่ วางเลยวางรดน้ำเลยเดือนหนึ่งปล่อยได้
เรียบร้อย ครับ ครับ
ปล่อยต่อได้
ครับผมครับทางนี้ก็เหมือนกัน
ครับ
อันนี้ก็ต่างเยอะเหมือนกันนะครับทางนี้
ตัวนี้เป็น พลูราชินีหินอ่อน นะครับพลูราชินีหินอ่อนนี่ ก็สวยนะ ก็ชอบเพราะว่าลายเขามันมีครับ
ลายสวย
อันนี้ลายฮาร์ปเนี่ย
นี่ก็ สวยนะฮะ
ถ้าเราอยากได้ฮาร์ปเราก็จะแบ่งเฉพาะยอดฮาร์ปไป ถ้าเราอยากได้หินอ่อนเราก็เอาแต่หินอ่อนไป
อืม อืม
มันจะมีให้เลือกหลายอย่างเนี่ย
ครับผม
มันจะมีให้เลือกหลายอย่างแล้วเวลาเราชำเนี่ยไม่ต้องกลัวนะว่ามันเน่ามันจะเน่าแบบนี้ <coughs> เวลาเราเลี้ยงไม้เนี่ย ไม้พวกนี้เรียกไม้ข้อเขาจะเน่าอย่างเงี้ยแล้วสมมติอันนี้ไม่มีนะ อันนี้ก็จะเน่าไปแต่ว่าไม่ต้องห่วงเดี๋ยวมันก็จะมาอย่างนี้เนี่ย
อืมเขาจะมาของเขาเอง
วางเขาเองก็
คือพอข้าง เน่าเสร็จปุ๊บรากแตกเขาก็จะมาของเขาเอง
ใช่ก็คือสมมติตรงนี้เน่าหมดนะแต่เขาจะมีท่อนของเขาอยู่ท่อนเขาก็จะออกมาแบบนี้เห็นไหม
อืม
ดังนั้นไม้พวกนี้ไม่มีขาดทุน
ครับผม
ไม่มีขาดทุนเนี่ยใบ
แล้วสมมติถ้ามันเน่ามีเทคนิคอะไรต้องรดน้ำหรือว่าทิ้งไว้เลย
จริงๆที่มันเน่าเพราะว่ามันเกิดกระบวนการไม้พวกนี้มันเป็นไม้ที่ไม่มีคลอโรฟิลไงมันถึงออกขาว
อืม
ดังนั้นในสภาวะที่เขาไม่แข็งแรงเนี่ยเขาก็จะ ทำลายตัวเอง
อืม
เพื่อให้เหลือแค่ท่อนเนี่ยท่อนอย่างเงี้ย
อือฮึ
เนี่ยเขาจะเหลือแค่ท่อนแบบนี้สมมตินี่มันเน่ามันก็จะเหลือแต่ท่อนแค่นี้
อือฮึ
เพราะเราตัดแค่นี้เนาะ แล้วเขาก็จะเดินเติบโตมาเป็นหน่ออย่างเงี้ย
เขาก็จะแตกใบมาเองอืมครับ
แตกออกมาเป็นแบบนี้เองของเขาอยู่แหละ ครับ
ครับเขาก็หาวิธีรอดของเขาเอง
ครับ ขอแค่อย่าจริงๆมันก็อยู่ในน้ำก็เห็นไหม
ครับ
ที่เขาตัดแล้วก็ไปเสียบ ในร้านกาแฟ
อา
เสียบน้ำทิ้งไว้มันยังงอกเลย
อืม
ดังนั้นเลี้ยงง่ายมากเลยครับ
ครับผม
ก็ซื้อไป ก็ไปแบ่งได้เลย
ครับผม
นะครับอยากได้ใบไหน
อะฮะอะ
แล้วก็ตัดใบนั้น
ได้ครับมีอะไรฝากถึงคนที่ชอบเลี้ยงต้นไม้หรือว่ากำลังเลี้ยงครับมีเทคนิคอะไรพิเศษไหม
จริงๆ เทคนิคพิเศษคือผมอยากให้ทุกคนเริ่มต้นจากความรักก่อน
อือฮึ
คืออย่าคิดว่าเอ้ยต้องมาทำเงินต้องมาอะไรเงี้ยสะสมเดี๋ยวมันมาเอง
ครับ
อย่างเราเฮ้ยไปเจอต้นนี้มาเราเห็นแล้วว่า มันสวยสำหรับเรา นะครับเน้นที่เรามันสวยสำหรับเราแล้วเราก็เอามาเลี้ยงแล้วก็มาลองฝึกขยายดูนะครับ
อือฮึ
สุดท้ายมันก็วนมาเรื่อยๆมัน
ครับ คือ
ก็มาเป็นของแดง
ครับผม
ครับ
มันก็ต้นไม้ก็ยังวนลูปอยู่สำหรับคนที่รักต้นไม้
นั่นแหละ
นะครับผมวันนี้เราก็ได้รู้เทคนิคดีๆนะครับพร้อมกับเรื่องราวเกี่ยวกับต้นไม้ที่กำลังมาแรงนะครับไม่ว่าจะเป็น ใบด่างหรือว่ากล้วยนะครับก็มีเทคนิคอะไรดีๆมาฝากกันรอบหน้าจะเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อรอบนี้ขอบคุณคุณบอยด้วยนะครับที่มาอยู่กับเราวันนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าครับ
ครับ โอเคสวัสดีครับบ๊ายบาย